มีอาการวัยทองต้องเสริมฮอร์โมน แต่กลัวเป็นมะเร็ง อย่าพลาดที่จะรู้จักไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ไฟโตเอสโตรเจนเป็นสารประกอบเคมีธรรมชาติที่พบได้ในพืช ไม่ใช่สารอาหารเนื่องจากไม่มีพลังงาน และไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย แต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เนื่องจากมีโครงสร้างและการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงนั่นก็คือเอสโตรเจนค่ะ ไฟโตเอสโตรเจนออกฤทธิ์ต่ำกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายมนุษย์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน เท่า สามารถแย่งที่กับเอสโตรเจนในการจับกับตัวรับเอสโตรเจนที่มีอยู่ทุกเซลล์ในร่างกาย และชักนำให้เกิดการตอบสนองเฉพาะกับเอสโตรเจนเท่านั้น จึงได้รับการยอมรับทางการแพทย์ว่ามีความปลอดภัยสูง มีงานวิจัยบ่งชี้ว่าไฟโตเอสโตรเจนลดการเกิดโรคกระดูกพรุน โรคระบบหลอดเลือดและหัวใจ และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะที่มีความเกี่ยวข้องกับฮอร์โมน เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งไฟโตเอสโตรเจนแบ่งออกเป็น สาม ชนิดคือ ไอโซฟลาโวน คูเมสแทน และลิกแนน จากการศึกษาทางระบาดวิทยาพบว่าผู้หญิงญี่ปุ่นมีอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งเต้านมน้อยกว่าผู้หญิงชาวตะวันตก เช่นเดียวกับผู้ชายญี่ปุ่นมีโอกาสการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยกว่าผู้ชายตะวันตก อาจเนื่องจากวัฒนธรรมการกินอาหารของชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นประเภทถั่วเหลือง เช่น เต้าหู้ ซุปมิโซะ ซึ่งมีไอโซฟลาโวน ที่ประกอบไปด้วยเจนิสตีนและเดซีน มีงานวิจัยตีพิมพ์มากมายจนถึงปัจจุบันว่าเจนิสตีนยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็ง และเดซีนสามารถป้องกันโรคกระดูกพรุน โดยไปเสริมการสร้างกระดูก และลดความเสื่อมของกระดูก โดยทั่วไปแพทย์มักจ่ายเอสโตรเจนในการบำบัดอาการต่างๆของสตรีวัยทอง แต่ก็มีบางรายที่เลือกใช้ไฟโตเอสโตรเจนจากหลายสาเหตุ เช่น หนึ่ง มีประวัติการเป็นมะเร็งเต้านม เนื่องจากเอสโตรเจนจะกระตุ้นให้เกิด proliferation ของเนื้อเยื่อเต้านมปกติ และเนื้อเยื่อที่เป็นมะเร็ง สอง มีประวัติเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก สาม ตับเสื่อมหน้าที่อย่างรุนแรง สี่ เลือดออกผิดปกติจากช่องคลอดที่ยังหาสาเหตุไม่ได้ ห้า ทนอาการข้างเคียงของยาฮอร์โมนสังเคราะห์ไม่ได้ ดีเน่ฟลาโวพลัส มีสารสกัดเกรดนำเข้า หก ชนิดที่เหมาะกับอาการวัยทอง โดยสารสกัดถั่วเหลืองจากประเทศสเปน ที่มีไอโซฟลาโวนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับไฟโตเอสโตรเจนเต็มๆ เพื่อช่วยลดอาการวัยทอง ไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับหงุดหงิดง่าย แสบร้อนจุดซ่อนเร้น และสารสกัดจากตังกุย เพื่อให้เลือดไหลเวียนดี ช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ รวมถึงสารสกัดจากแปะก๊วย ช่วยเพิ่มความจำ ทำให้หลับสบาย และสารสกัดจากงาดำ ช่วยลดการอักเสบของกระดูกและข้อ รับประทานเพียงวันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเย็น หนึ่ง ขวดมี สามสิบ แคปซูล ทานได้ หนึ่ง เดือน วิจัยและพัฒนาสูตร ผ่านโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จี เอ็ม พี จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน คิดค้นเพื่อส่งต่อตัวช่วยในการแก้ปัญหาอาการวัยทองให้กับทุกๆคนค่ะ